Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
ความสุขของชีวิตคืออย่าคิดอิจฉาใคร อย่าเปรียบกับผู้ใดควรพอใจสิ่งที่มี อย่ามัวเสียเวลานินทาว่าใครไม่ดี ต่างคนต่างชีวีมีวิถีของตัวเอง เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตธรรมะ ใหม่ๆที่นำเสนอในวันนี้ เราจะเห็นว่า สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีการ สู้รบกันระหว่าง อิสราเอลและปาเลสไตน์ นะซึ่งปกติแล้ว การสู้รบ ของบุคคลเหล่านี้ก็เป็นมานานนะไม่ใช่ว่าเป็นในปัจจุบัน อาจจะก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยซ้ำไป นะมีการขัดแย้งกัน แบ่งแยกดินแดนกัน ก็เป็นเพราะอะไร ก็เพราะความขัดแย้งทางด้านศาสนาแหละเป็นหลัก นะเพราะว่าที่นั่น มีสามศาสนาที่ขัดแย้งกัน เป็นยิวคริสต์อิสลาม นะสามศาสนานี้มีความขัดแย้งกันอยู่ เราก็จะเห็นว่า มีการสู้รบกันระหว่าง ปาเลสไตน์กับอิสราเอลนั้น ก็เป็นเหตุให้คนได้สูญเสียหรือว่าพลัดพราก จากพ่อจากแม่จากพี่จากน้อง นะเป็น ห้าร้อยหกร้อยชีวิตทีเดียว หรือว่ามากกว่านั้น ใครๆก็ไม่อยากจะสูญเสียนะ นะแม้แต่ ญาติเรา นะเสียชีวิตไปตามอายุสังขารก็ยังนำมาซึ่งความเศร้าโศก แต่นี่เป็นสงคราม การสูญเสียในสงครามนั้น เป็นเรื่องสะเทือนขวัญพอสมควร หลายๆคน ก็ไม่อยากที่จะสูญเสียแน่นอนหลายๆคนก็อยากจะมีความสุขอยู่กันผาสุก ไม่มีการสู้รบไม่มีการขัดแย้ง นะหลายคนก็ต้องการอย่างนั้น แต่อะไรเป็นตัวจัดสรรให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นไปต่างๆนานา นะมันก็น่าคิดน่าศึกษาอยู่พอสมควร ทำไมเรา บุคคลเหล่านั้นจึงได้ไปเกิดในสถานที่นั้นแล้วก็นำมาซึ่งความเดือดร้อน นะทำไมเราจึงเกิดการขัดแย้งกัน นะไม่ลงรอยกันไม่ยินยอมกัน นะไม่พูดคุยกัน นะต่างมีทิฏฐิมานะ ห้ามหันกัน ก็ดูทีท่าแล้ว บริเวณสถานที่ตรงนั้นก็คงจะไม่ได้สงบลงง่ายๆนะก็คงจะเดือดร้อนกันไปอีกยาวนาน ทีนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอในเรื่องของพุทธศาสนา นะเทียบเคียงกับปาเลสไตน์กับอิสราเอลบ้าง นะพอที่จะได้ เป็นแง่คิดหรือมุมมอง ในลักษณะที่เป็นบุญเป็นกุศลนะของแต่ละคน พอย้อนมาดูในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า พูดไว้ในเรื่องของมงคลข้อที่สี่ พระองค์บอกว่า ปฏิรูปเทสวาสะ นะการ อยู่ในประเทศอันสมควร นะหรือว่าการเกิดขึ้นมาในประเทศอันสมควรนั้นเป็นเช่นไร ท่านได้ตรัสไว้ว่าประการที่หนึ่ง บริษัทสี่ย่อมเที่ยวไป นะก็คือมีภิกษุภิกษุณี สามเณรสามเณรี นะได้เที่ยวไปในสถานที่นั้น เที่ยวไปอะไรบ้างนะก็มีการเที่ยวไปบิณฑบาตเที่ยวไปแสดงธรรม นะเที่ยวไป ในงานมงคลงานอมงคล นะพอที่จะชาวบ้านหรือว่าผู้คนนั้นได้เห็น สาวกของพระพุทธเจ้าหรือว่าได้เห็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็สาวกของพระพุทธเจ้าหรือว่าภิกษุสงฆ์ นะถ้าเกิดว่ายังมีบริษัทสี่เหล่านี้ เที่ยวไปในสถานที่นั้นอยู่ ที่นั้นก็ได้ชื่อว่าประเทศอันสมควรแล้วก็เป็นประเทศที่เป็นมงคล นะ ประการที่สอง นะบุญกิริยาวัตถุมีทานเป็นต้นเป็นไปอยู่ นะบุญกิริยาวัตถุมีอะไรบ้างนะท่านก็บอกว่ามีทานศีลภาวนา อปจายอปจายนะคือการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ เวยาวัจจะการขวนขวายในกิจการ ที่เป็นกุศล ปฏิทานะการ แผ่ส่วนบุญกุศลให้กับบุคคลอื่น อนุโมทนาการอนุอนุโมทนาส่วนบุญ แล้วก็ธรรมสวนะก็คือการฟังธรรม ธรรมเทศนาก็คือการแสดงธรรม แล้วก็ทิฏฐุชุกรรมก็คือความเห็นถูกต้อง ความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมเชื่อบุญคุณพ่อแม่นั้นมีจริง บุญกิริยาวัตถุทั้งสิบประการนี้เป็นไปอยู่ในที่นั้น ก็คือในประเทศนั้นในหมู่บ้านนั้นในสถานที่นั้นยังมีการให้ทานแด่พระสงฆ์อยู่ ยังมีการรักษาศีลห้าศีลแปดศีลสิบอยู่ นะหรือว่ามีการเจริญภาวนา ไม่ว่าจะเป็นอานาปานสติหรือว่าเป็นสติปัฏฐาน นะ แล้วก็ยังมีการ เคารพบิดามารดา นะแล้วก็ช่วย กิจการงานต่างๆนะที่เป็นบุญเป็นกุศล การอุทิศส่วนกุศลการอนุโมทนาบุญแล้วก็การฟังธรรมการแสดงธรรม เราจะเห็นว่าลักษณะอย่างนี้เป็นไปอยู่ในสถานที่นั้น นะสถานที่นั้นก็ยังได้ชื่อว่า ปฏิรูปเทสวาสะเป็นประเทศอันสมควร แล้วก็เป็นมงคล ต่อมาประการที่สามท่านบอกว่า คำสอนของพระศาสดา ที่มีองค์เก้า ย่อมรุ่งเรืองอยู่ ก็หมายความว่า คำสอนของพระพุทธเจ้า มีทั้งหมด ในพระไตรปิฎกท่านบอกว่าเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะก็คือมี พระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม นะยังมีพระภิกษุสงฆ์นำพระวินัยนั้นไปแสดงไปบอกไปกล่าวกับญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเคนการถวายสังฆทาน นะสิ่งเหล่านี้นะ อย่างเช่นงานผ้าป่างานกฐิน นะก็มีพระภิกษุสงฆ์ นำเรื่องราวเหล่านี้ไปแสดงไปบอกไปกล่าวนำธรรมะของพระพุทธเจ้าไปแสดงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานมงคลงานนวมงคล นะญาติโยมก็ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ไปแสดงธรรม ก็แสดงว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ายังเป็นไปอยู่ นะถ้าเป็นไปอย่างนี้แหละ ท่านบอกว่าสถานที่นั้นเป็นปฏิรูปเทสวาสะนะหรือว่าเป็น มงคล อันสูงสุด ที่ประกอบ ไปด้วยองค์สาม ที่กล่าวไว้แล้วข้างต้นนะก็คือบริษัทสี่ ย่อมเที่ยวไป สองบุญกิริยาวัตถุมีทานเป็นต้นย่อมเป็นไปสามคำสอนของพระพุทธเจ้า นะมีองค์เก้าย่อมรุ่งเรือง ในลักษณะอย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นมงคล เพราะอะไร เพราะเป็นปัจจัยแห่งการทำบุญ นะของสัตว์ทั้งหลาย นะถ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นไปอยู่หรือว่ามีพระภิกษุสงฆ์ นะเดินทางไปในที่นั้นแสดงธรรมบอกกล่าวธรรม ญาติโยมก็มีการถวายทานอยู่ นะอย่างเช่นในต่างประเทศ ก็มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรได้ไปจำพรรษา นะแล้วก็ได้ไปแสดงธรรมไม่ว่าจะเป็นทาง อินเทอร์เน็ตนะทางอินเทอร์เน็ตหรือว่า ทาง วัดนะก็มีการจัดกิจกรรมนะแสดงธรรมบอกธรรมหรือบิณฑบาต ก็เรียกว่ามีพระภิกษุสงฆ์มีบริษัทสี่เที่ยวไปอยู่ แม้แต่ ในประเทศไทยเราก็เช่นเดียวกันบางครั้ง ก็เป็นประเทศที่ไม่สมควรก็มีอย่างเช่น ในดอยบนเขาบนป่านะซึ่งไม่มีพระภิกษุสงฆ์สัญจรไปถึง แล้วก็ไม่มี การแสดงธรรมไม่มีการให้ทานเพราะเขาไม่เคยได้ยินได้ฟัง แม้แต่อยู่ในประเทศไทยแต่ว่าที่ตรงนั้นก็เป็นประเทศที่ไม่สมควรเหมือนกันเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เข้าไม่ถึง นะพระภิกษุสงฆ์ก็ไปไม่ได้นะพวกนี้ นะก็ถือว่าเป็นประเทศที่ไม่สมควรนะก็น่าเสียดายอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าไม่มีโอกาส นะได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ดังนั้นท่านจึงยกตัวอย่างให้เห็นว่า นะเป็นปัจจัยแห่งการทำบุญ ของสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นปัจจัยยังไง นะอย่างเช่นยกตัวอย่างของ ชาวประมงนะหรือว่านายพรานเบ็ดคนหนึ่งชื่อว่าอริยะ นะอริยะนี้ อยู่ที่เมืองสาวัตถีทางด้าน ทิศเหนือของเมืองสาวัตถีแกจะชอบไปตกเบ็ดนะอยู่แถวนั้นนะไปใส่เบ็ดอยู่แถวนั้น เพื่อที่จะดักปลา วันหนึ่งพระพุทธเจ้าก็เห็นอุปนิสัยก็เลยเสด็จไปกับพระภิกษุสงฆ์มีพระสารีบุตรเป็นต้น ไปบิณฑบาตทางทิศเหนือของเมืองสาวัตถี หลังจากรับบิณฑบาตเสร็จก็เดินย้อนเข้ามาที่เมืองสาวัตถีก็มา เจอกับนายอริยะนี้พอดี พระพุทธเจ้าก็หันกลับไปหาภิกษุสงฆ์ แล้วก็ตรัสสรรเสริญว่า ถามไถ่นะคนนี้ชื่ออะไร เขาก็บอกว่าชื่อพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ นะถามนามของพระภิกษุสงฆ์ นายอริยะยืนอยู่ตรงนั้นก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะเราปรากฏอยู่ตรงนี้พระพุทธเจ้าก็น่าจะถามเราบ้าง พระพุทธเจ้าก็เลยรู้วาระจิตนะก็เลยถามว่าดูก่อนอุบาสกเธอชื่ออะไร แกก็บอกว่าผมชื่ออริยะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสบอกว่า นะคนที่ชื่อว่าอริยะนั้นเขาไม่ทำปาณาติบาตเขาไม่ฆ่าสัตว์ แต่เธอเนี่ยทำปาณาติบาตไม่ได้ชื่ออริยะหรอกนะ พระองค์ก็แสดงธรรมไป ในที่สุดนายอริยะนี้ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน นะนายอริยะนี้ทำไมต้องบรรลุเป็นพระโสดาบันก็เพราะว่า เกิดในประเทศที่สมควรนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้ทำบุญกิริยาวัตถุมีการฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็เลยได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นี่จึงบอกว่าเป็นมงคลอันสูงสุดแล้วก็เป็นประเทศที่สมควร การเกิดในประเทศที่สมควรนั้นมีประโยชน์อย่างไรก็ดูตัวอย่างนายอริยะนะประโยชน์สูงสุดทีเดียว นะได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นะแล้วก็เป็นมงคลอันสูงสุด นะท่านยังได้ตรัสต่อไปอีกว่า สถานที่ตรัสรู้ สถานที่ แสดงปฐมเทศนา สถานที่แสดงยามกปาฏิหาริย์ สถานที่เสด็จลงจากเทวโลก แล้วก็ที่จำพรรษาในกรุงสาวัตถีกรุงราชคฤห์เป็นต้น ท่านก็สงเคราะห์ว่าเป็นมงคลอันสูงสุดเช่นเดียวกันเพราะอะไร เพราะเป็นปัจจัยให้ได้อนุตริยหกประการ นะใครที่อยู่ในสถานที่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ แสดงปฐมเทศนาก็ดีที่ตรัสรู้ก็ดีที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ หรือว่าที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกนะ นะไม่ว่าจะเป็นสถานที่เมืองสาวัตถี หรือว่าสถานที่เมืองราชคฤห์เป็นต้นเหล่านี้ ก็ล้วนแต่เป็นมงคลเป็นปฏิรูปเทศวาสะนะเพราะเป็นปัจจัยให้ได้อนุตริยหก อนุตริยหกนั้นมีอะไรบ้าง นะท่านบอกว่าทัศนานุตริยะ ทัศนานุตริยะก็คือการเห็นอันยอดเยี่ยมเห็นอะไร นะในที่นี้ท่านบอกว่าเห็น พระศาสดาเห็นพระภิกษุสงฆ์ เห็นพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะตอนเช้าๆพระภิกษุสงฆ์ออกบิณฑบาตใครที่ได้เห็นได้พบปะอย่างนั้นก็เรียกว่าทัศนานุตริยะแล้ว การเห็นอย่างอื่นไม่ประเสริฐเลยแต่การเห็นพระตถาคตเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระภิกษุสงฆ์พวกนี้ประเสริฐเพราะอะไร เพราะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ตนเองนั้นได้ทำบุญในพระศาสนา นะเมื่อทำบุญแล้วก็มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว ประการที่สองก็คือสวนานุตริยะ นะการได้ยินได้ฟังอันยอดเยี่ยม นะได้ยินได้ฟังอะไรนะได้ยินได้ฟัง การพรรณนาคุณของพระรัตนตรัย นะอย่างเช่นเราจะได้ยินทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตนะทาง YouTube นะที่มีการแสดงธรรมนะมีการบรรยายธรรม เราเปิดทิ้งไว้สิ่งเหล่านี้เรียกว่าได้ยินได้ฟังอันยอดเยี่ยมได้ยินได้ฟังอย่างอื่นไม่ยอดเยี่ยมเลย นะไม่ได้เป็นมงคลเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟังเพลง หรือว่าฟัง ดนตรีต่างๆอะไรต่างๆเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ ได้บุญกิริยาวัตถุไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้ทำบุญ นะแต่การฟังการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยหรือว่าการสวดพระไตรปิฎกพวกนี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราถึงมรรคผลนิพพานได้ ต่อมาราภานุตริยะท่านบอกว่าการได้อะไรที่ประเสริฐที่สุดนะก็คือการได้อริยทรัพย์เจ็ดประการ นะการได้เงินได้ทองได้ไร่นาได้รถ ได้ราพวกนี้ไม่ถือว่าประเสริฐเลยไม่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยแต่การได้อริยทรัพย์เจ็ดประการนั้นประเสริฐยอดเยี่ยม อริยทรัพย์เจ็ดประการนั้นมีอะไรบ้าง นะประการที่หนึ่ง ศรัทธา นะ การได้ศรัทธานั้น ถือว่ายอดเยี่ยมศรัทธาในพระรัตนตรัย ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธาใน การถวายทานการให้ทานนะถ้าได้ศรัทธาเหล่านี้มาเนี่ย นะยอดเยี่ยมทีเดียว นะใจของเราเป็นบุญเป็นกุศลมาก ต่อมา ศีล นะอริยทรัพย์ข้อที่สองคือศีล นะมีศีลแล้ว ก็ ไม่ต้องมีตำรวจตำรวจแล้วเพราะไม่มีใครที่จะขโมยอะไรของกันนะกายวาจาเรียบร้อยไม่ว่าร้ายใครไม่ให้ร้ายใครไม่ตำหนิใคร นะท่านบอกว่ามีศีลอริยทรัพย์ข้อที่สอง ข้อที่สามคือจาคะการสละแบ่งปันให้คนอื่น นะเรามีอะไรเราก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านให้ภิกษุสงฆ์ นะให้ครูบาอาจารย์นะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอริยทรัพย์มากเลยเพราะเป็นทรัพย์ภายใน ประการต่อมาพหุหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ประการต่อมาพหุสัจจะความเป็นผู้ได้เล่าเรียนได้ศึกษามาก เล่าเรียนอะไรเล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าสาธยายจดจำได้ นะอริยทรัพย์ข้อสุดท้ายก็คือปัญญาถ้าเรามีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาธรรมของพระพุทธเจ้า นะในที่สุดเราก็ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราถึงมรรคผลนิพพานได้ท่านจึงบอกว่าการได้ที่ยอดเยี่ยมก็คือการได้อริยทรัพย์เจ็ดประการ ต่อมาสิกขานุตริยะนะการได้ บำเพ็ญไตรสิกขานั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากเลย บำเพ็ญอะไรบำเพ็ญศีล บำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญานี่ก็เรียกว่าสิกขานุตริยะ ต่อมาปริจาริ ปริจาริยานุตริยะ ก็คือการได้บำรุงอุปถาก อะไรล่ะประเสริฐก็คือการได้ปรนนิบัติอะไรเราประเสริฐ ก็คือการได้ปรนนิบัติ พระรัตนตรัยนั่นเอง ได้ปรนนิบัติพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ปรนนิบัติเจดีย์ ได้อุปถัมภ์อุปถาก ได้ปรนนิบัติพระภิกษุสงฆ์ดูแลท่านช่วยขวนขวายในบุญในกุศลท่านบอกว่า เป็นการปรนนิบัติที่ประเสริฐที่สุดนะการปรนนิบัติอย่างอื่นไม่ประเสริฐเลย ต่อมา อนุสาตานุตริยะ ก็คือความระลึกถึงอะไรที่ประเสริฐที่สุด นะก็คือการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะระลึกถึงคุณเหล่านี้ประเสริฐสูงสุด ดังนั้น อนุ อนุตริยะเจ็ดประการเหล่านี้ นะท่านบอกว่าการที่เกิดในประเทศเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเมืองสาวัตถีเป็นต้น ก็จะได้อนุตริอนุตริยะเจ็ดประการ นะจึงมีคุณมีพลานิสงส์มากนะการได้เห็นพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าการได้ฟังธรรมพวกนี้ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียว ก็มีตัวอย่างอย่างเช่นพระอานนท์นะเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมา หรือว่าสาวกคนอื่นๆนะก็ได้ อนุตริยะทั้งเจ็ดประการ นะได้ เห็นพระศาสดาได้ฟังธรรมพระศาสดา ได้ อริยทรัพย์เจ็ดประการ ได้ศึกษาคำสอนนะศีลสมาธิปัญญา ได้รับใช้พระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าตัวอย่าง พระอานนท์นะได้อนุตริยะทั้งเจ็ดประการทุกๆวัน แม้แต่ ในพระภิกษุสงฆ์แม้แต่พระวักกริกก็เช่นเดียวกัน การได้อนุตริยะนั้น นำมาซึ่งประโยชน์อันสูงสุดจริงๆพระวักกริกนั้นเป็นคนที่ ศรัทธาในพระศาสดามาก ใน เมืองสาวัตถี ก็มีกุลบุตรคนหนึ่ง เป็นคนที่รักในรูปโฉมพระพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตตอนเช้านะก็จะไปแอบมอง นะคอยแอบมองดูอยู่ตลอด วันหนึ่งก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะ เราจะได้เห็นพระพุทธเจ้าตลอดเวลาเช้าบ่ายกลางคืนก็ต่อเมื่อเราออกบวชถ้าเราเป็นโยมไม่สามารถที่จะเห็นได้ ก็ออกบวชเพื่อที่จะต้องการเห็นพระรูปโฉมของพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็ออกบวชในวัดพระเชตวัน ทีนี้พระพุทธเจ้าก็รู้แล้วเราอ่ะ พระพุทธเจ้าก็รู้แล้วว่าอัธยาศัยของพระวักกริกนั้น นะยังไม่บริบูรณ์ยังไม่เต็มบารมียังไม่บริบูรณ์ก็เลยยังไม่พูดอะไร ปล่อยให้พระวักกริกนั้นดูพระรูปโฉมไป นะธรรมะก็ไม่สาธยายเรียนก็ไม่เรียนศึกษาก็ไม่ศึกษาคอยดูแต่ รูปโฉมของพระพุทธเจ้าอยู่ ทีนี้เมื่อบารมีของพระวักกริกเต็มแล้วพระพุทธเจ้าก็เลย ตรัสบอกว่ากริกว่าดูก่อนว่ากริกนะเธอจะมาดูร่างกายอันเน่าเปื่อยของเราทำไม นะถ้าเธอเห็นธรรมก็ได้ชื่อว่าเห็นเราได้เห็นเราก็ชื่อว่าเห็นธรรม นะ พอพระพุทธเจ้าพูดปฏิเสธอย่างนี้วักกริก็เสียใจนะเหมือนพระพุทธเจ้าขับไล่ให้ออกจากวัด ตนเองก็เห็นไม่มีทางอื่นว่าเออพระพุทธเจ้าได้แล้วแล้ว นะก็จะไปกระโดดเขาตายนะจะไปกระโดดเขา พระพุทธเจ้านั่งอยู่ที่วัดพระเชตวันก็เลยแผ่รัศมีไปแสดงพระรูปโฉมให้เห็น นะพระองค์ก็เลยตรัสว่า มาเถิดว่ากริกนะอย่ากลัว จงมองดูตถาคต เราจะยกเธอขึ้นเหมือนบุคคล พยุงช้างที่จมในเปลือกตมขึ้นฉะนั้น มาเถิดว่ากริกอย่ากลัว จงมองดูตถาคตเราจะยกเธอขึ้น เหมือนบุคคลที่ช่วยดวงจันทร์ ซึ่งถูกราหูจับฉะนั้น พอพระศาสดาตรัสอย่างนี้พระวักกริกเนี่ย นะก็ พระวักกริกก็เกิดปีติอย่างแรงกล้านะว่าพระศาสดานั้นตรัสเรียกเรา นะศรัทธาในพระศาสนานั้นมาก นะก็อาศัยข่มศรัทธาข่มปีติเหล่านั้นแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ นะบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา นี่เราจะเห็นว่าพระวักกริก อาศัยทัศนานุตริยะมองดู พระรูปโฉมของพระพุทธเจ้า ความรักความใคร่ในรูปโฉมของพระพุทธเจ้าแต่เมื่อเห็นอนุตริยะอันยอดเยี่ยมเหล่านั้น ในที่สุด ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ตนเองได้หมดจดจากกิเลสบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ นะการได้อนุตริยะหกประการนั้น จึงประเสริฐสูงสุดอย่างนี้ ดังนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลาย ได้เห็น ปาเลสไตน์กับอิสราเอลรบกันแล้วเกิดการสูญเสีย สถานที่นั้นสถานที่ตรงนั้น จะเป็นปฏิรูปเทสวาสะหรือว่าไม่เป็นนั้นเราก็พิจารณาเอาแต่ถึงอย่างไงถึงจะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแต่ว่า เราเนี่ยโชคดีนะเรานี่โชคดีมากๆเราได้เกิดในปฏิรูปเทสวาสะเป็นดินแดน ที่มี บริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีนั้นเที่ยวไปอยู่ บางครั้งก็มาที่บ้านเราก็ได้บางครั้งเราก็เคยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ไปเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านเราไปฉันเพลที่บ้านเราสิ่งเหล่านี้ นะท่านบอกว่าเป็นมงคลเป็นประเทศอันสมควร หรือว่ามีบุญกิริยาวัตถุทั้งสิบประการมีทานเป็นต้นเป็นไปอยู่ แล้วก็ยังได้ยินได้ฟัง ธรรมะของพระพุทธเจ้าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ดังนั้นพวกเราจึงเป็นผู้ที่มีโชคดีมีโอกาสดีถือว่าเป็นมงคล นะได้เกิดในประเทศอันสมควร ธรรมะเหล่านั้นก็เป็นไปอยู่ แน่นอนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนำมาซึ่งความเจริญแก่เราตลอดไป